3 ทุ่ม 13 3 ทุ่ม 13 เริ่มต้นวิ่ง 3 ทุ่ม 54 เอ้ย 2 ทุ่ม 54 วิ่งก็รอบหนึ่ง 3 ทุ่ม 4 นาที 3 ทุ่ม 14 ก็เร็วไปบ้างนิดนึง แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ครบสามก็ค่อยพัก เหนื่อยเลย อันนี้มันจะวิ่งเยอะกว่าราชภัฏ ราชภัฏวิ่งเยอะ ราชภัฏน่าจะเหนื่อยกว่า วิ่งข้ามสะพาน ตลาดสองตัวน้อยนี่ก็ หนาวไหม หนาวไหม ถ้าผ่านวัดก็ สาธุก่อน สาธุ สาธุ วัดสุทัศน์ ยายขาว ป่านนี้ไม่ได้เข็นรถนะ